หัวโตใช้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์เก็บหอมหัวใหญ่แล้วนะคะ น้อยหนาก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ มาเก็บหอมหัวใหญ่นะคะ เอาไว้เก็บทานได้เป็นปีๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หัวโตๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยจ้า Hola, hoy cosechamos cebolla para tenemos cebolla come todo año. Mira. <laughs> Qué grande. เอาไปตากแห้งก่อนนะคะทุกคน น้อยหนาเก็บไปตากแห้งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเอามาจัดเรียงไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เขาแห้งก่อนค่ะ อีกระดับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราพอเขาใบเริ่มแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขามามัดรวมกันนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มๆนะคะทุกคน Lo dejo yo aquí primero para se seca primero y luego voy a juntar y lo deja en un sitio fresco. รู้สึกว่ามีความหิวขนมจีนน้ำยาป่ามากเลยค่ะทุกคน ได้กลิ่นหอม เอ๊ะ หรือว่าเราเก็บหอมเสร็จเดี๋ยวเราไปทำขนมจีนน้ำยาป่าต่อกันเลย ก็ดีเหมือนกันนะคะ Tengo yo ganas de comer una salsa de mi pueblo, salsa picante, que tiene cebolla también y otra verdura, ¿sabes? เรามาเก็บใบแมงลักต่อกันจ้า ผักอีตูจ้า เอาไปกินกับขนมจีนนะคะ ส่วนที่เหลือก็ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ฟรีซเอาไว้ทานจ้า Este verduras huele muy bien. Voy a cosechar una parte para guardar en congelada y otra parte para comer. ดูสิคะ มีตะไคร้กับเขาอยู่หนึ่งกอเล็กๆค่ะทุกคน โอ้หอมมาก มาเก็บพริกกันต่อค่ะ เก็บผักบุ้งด้วยค่ะ สวยๆ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แค่นี้ก็พอละจ้า Este son pasta de trigo. Lo deja reposo hasta que agua se caído más o menos bien. Estos son caballitas de lata. Lo quita todos el aceite al máximo posible y echa todos así. Sal, azúcar, Ajinomoto.